สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาร์มจากช่อง Easy Stock ที เอช นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับ ที่ผมจะออกมาอัปเดตพอร์ตหุ้น DCA ของเรากันนะครับ ก็ใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผมได้ทำคลิป DCA หุ้นอยู่ใน playlist DCA ด้วยงบ ห้าพัน บาทนะครับ ตามมนุษย์เงินเดือนเนาะก็ไม่ได้เข้ามาดูพอร์ตอะไรมากมายนะครับ ก็เข้ามาซื้อเดือนละหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็คัดเลือกหุ้นมาสิบตัวนะครับ จากตอนแรกนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปหุ้นผมไปก็นำไปวิเคราะห์ไปเลือกซื้อหรือว่าอะไรกันก็แล้วแต่การพิจารณานะครับ แต่ก็มีหุ้นล่าสุดนะครับ ไอ ซี เอ็น ที่ใครติดอยู่บ้างก็ตอนนี้ก็พงึกหัวขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่ถืออยู่ก็ดีใจด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีข่าวร้าย แล้วก็ข่าวดีที่จะมาแจ้งให้กับผู้ติดตามของผมนะครับ แต่เราไปเข้าสไลด์กันเลยนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นพอร์ตหุ้น DCA ของผมนะครับ ก็มูลค่าการลงทุนนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ผมได้ทำการล้างพอร์ตไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ก็ขาดทุนไปนะครับ ดูจากเว็บที่โบรกเกอร์สามารถล็อกอินเข้าไปดูได้นะ ก็ขาดทุน สองพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทนะครับ แล้วก็มูลค่าคงเหลือก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะ ถ้าลบกับตัวที่ขาดทุนไป แต่ว่ายังมีหุ้นที่ยังไม่ได้ขายอยู่ด้วยนะครับ ก็ขาดทุนอีก หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งถ้ารวมแล้วขายตอนนี้เลยนะ ก็เหลือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ก็ปันผลตลอด สิบ เดือนที่ถือมานะ ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ก็ดูๆแล้วก็ขาดทุนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ รวมกับตตีว่า ห้าหมื่นหนึ่ง เนี่ย สามพันสามร้อย เนี่ย ก็อารมณ์เหมือนกับปันผลล้วนๆเลยนะ หนึ่งพันสามร้อย เศษเนี่ย แล้วก็ขาดทุนก็ ห้าพัน เลย แต่ว่าเราก็ต้องนับปันผลเป็นกำไรด้วยเนาะ เพราะเราก็ถือหุ้นมานานนะครับ ต่อให้เราถือถึงต้นปีหน้าเราก็จะได้ปันผลอีกนะ ช่วงประมาณเดือนสามนะ หุ้นก็จะจ่ายปันผลอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าที่คิดแค่ตอนนี้เนี่ยเราขาดทุนไป สองพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทนะ แต่ว่าถ้าวันจันทร์มีหุ้นในพอร์ตเนี่ย ตัวที่ผมติดอยู่เนี่ยเด้งขึ้นอันนี้ก็จะขาดทุนน้อยลงอีกนะครับ อีกหกร้อยเนี่ยก็จะขาดทุนน้อยลงอีกนะครับ ทำให้เราอาจจะเหลือกำไรเพิ่มขึ้น สัก หกร้อย ก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ ก็ที่จะมาแจ้งเนี่ย คลิปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนวิธีการลงทุนนะ ปกติแล้วคลิป DCA หุ้นของเราเนี่ย ก็จะทำการ DCA ทุกเดือนเนาะ คือสิ้นเดือนเป๊ะๆเลยนะ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ผมก็จะ อ่า ได้เริ่มเข้ามาทำการซื้อหุ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นวิธีการ DCA เนี่ย เปลี่ยนเป็นการเก็งกำไรนะครับ แทนการ DCA แบบเดิมนะ เหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ ก็เหตุผลเนี่ย ที่ผมเปลี่ยนแนวการลงทุนเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ประสบการณ์เราเนี่ยยังมีน้อยนะครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ของผมอะเรียกว่าน้อยไหมก็ปี ปีกว่าๆกับสองปีนะ ตอนแรกอะก็ถือว่าน้อยนะครับ ที่เริ่มเข้ามาทำการเล่นหุ้นนะครับ ยังเทียบไม่ได้กับพวกที่เล่นมาถึง สิบ ปี ห้า ปีก็ถือว่ากึ่งๆนะ ระหว่างมือใหม่กับมือเก่านะครับ ซึ่งการ DCA เนี่ยก็เป็นวิธีการจัดการที่ดีนะครับ ในการช่วยตัดสินใจในการซื้อหุ้นก็คือการซื้อถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับ ก็เราทำการ DCA เนี่ยเราได้อะไรบ้าง ได้จากการฝึกที่จะมีวินัยในการออมเงินเข้าไปทุกเดือนนะครับ การเติมเงินเหมือนเราเก็บเงิน แต่ว่าเก็บในรูปแบบที่เราฝากธนาคารก็ย้ายมาเก็บในการออมหุ้นแทนนะ ซึ่ง ซึ่งการ DCA เนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่าเราก็เห็นว่ามันขาดทุนนะ แต่จุดประสงค์ของการ DCA เนี่ย ที่เขาวิเคราะห์กันมาวิจัยกันมาเนี่ย มันไม่เหมาะกับการถือแค่ ทีนี้ผมถือมา สิบ เดือนนะ ก็ไม่เหมาะนะครับกับการนำมาใช้ในช่วงระยะสั้นนะครับ ซึ่งการขาดทุนเนี่ย อันนี้จะเรียกว่าน้อยหรือว่าเยอะ อันนี้ก็แล้วเพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะ ผมเดาว่าประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดๆ ก็การ DCA เนี่ยช่วยให้เรามีวินัย แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในการอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ รู้จักหุ้นมากขึ้น หุ้นแต่ละประเภทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ส่วนคนไหนที่แบบไม่ได้มีเวลามาศึกษาก็ใช้ DCA ต่อไปนะครับ แต่ว่าการ DCA เนี่ยมันไม่เหมาะกับการถือสั้นนะครับ อยู่แล้วนะครับ ก็คือข้อต่อไปเลยที่จะเป็นการบอกนะครับ เหมาะแก่การถือระยะยาวนะ ข้อสามนะครับ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เหมาะกับการเอามากะ เก็งกำไรหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ย มันจะมีขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ ซึ่งซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้ ซึ่ง เราอาจกำลังจะซื้อหุ้นใน จุดที่ เป็นขาขึ้นหรือขาลงอยู่นะครับ ทำให้หุ้นเนี่ย ก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปนะ แต่ถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นระยะยาวเนี่ยสิบปีเนี่ย แล้วเราซื้อตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่าอะไรตีนเขานะ เราเราเราไปขายที่ยอดเขาเนี่ย ซึ่งต้นทุนเราจะค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ต้นทุนที่แพงที่สุด ซึ่งทำให้เราเนี่ยกำไรอยู่ดีนะครับ ในระยะยาวในเทรนขาขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นเทรนขาลงล่ะ อันนี้แหละ จะทำให้เราติดลบนานเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ไม่มีใครคาดเดาตลาดได้นะ พูดตามตรง นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ย เปลี่ยนนะครับ เงินที่ผมจะต้อง นำไปใช้เนี่ย ไม่ใช่ อีกสิบปีข้างหน้าอีกต่อไปแล้วนะครับ จะเป็นอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า ซึ่งทำให้เป้าหมายของผมเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จึงต้องเปลี่ยนวิธีการการลงทุนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้หยุดลงทุนนะครับ เพราะว่า ผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็ชอบด้วยกับการลงทุน นะครับ แล้วก็เป้าหมายของการลงทุนของผมนะครับ ก็จะเปลี่ยน เป้าหมายเป็นผมจะมีพอร์ตมูลค่า สามแสน บาท อย่างต่ำอีก สี่ ปีข้างหน้า ก็คือถ้าพอร์ตเราไม่ขาดทุนเลยเนี่ย เท่าทุนเลยเนี่ย สามแสน ยังไงก็ต้องได้เห็น ซึ่ง การเก็บเงิน สามแสน เนี่ย บางคนก็อาจโอ้มันน้อย บางคนอาจมันเยอะนะครับ ผมก็จะไม่ขอพูดแล้วกันว่ามันเยอะหรือมันน้อยนะครับ ซึ่งเงิน สามแสน เนี้ยผมจะต้องนำไปใช้นะครับ ในอีก สี่ ปีข้างหน้า นะครับ กับการที่จะเอาเงินมาลงทุนกับความเสี่ยง อันนี้ผมยอมรับได้นะ แล้วก็ เป็นเงินครึ่งหนึ่งของแฟนที่มาร่วมลงทุนด้วย อันนี้เขาก็ยอมรับได้นะครับ อันนี้ใครที่จะทำตามก็ ต้องดูนะ จุดประสงค์ของเราเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้ว เราเนี่ยเรายอมรับได้ที่ไหมที่จะขาดทุนนะครับ เล่นหุ้นไม่ได้แปลว่า เราจะชนะตลอดกำไรตลอดนะครับ อันนี้ไม่ ไม่จริงนะ มีการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง สามแสนเนี่ยของผมสมมติว่ามันเหลือสักสองแสนเนี่ย ผมเดือดร้อนไหม ผมก็เดือดร้อนในระดับหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ยอมรับได้ที่จะหาเงินมาเติมให้ครบ สามแสน บาทเหมือนเดิม หรือว่าเกินกว่านั้นนะครับ ตามจำนวนเงินที่ผมจำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงทุนที่ ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแนวทาง แล้วก็ยอมรับได้กับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ บางคนก็จะใช้หลักการ Momentum Investor นะ ก็จะเป็นการ เก็งกำไรนะครับ โดยอาศัย เหตุการณ์หรือจังหวะอะไรที่ ที่เข้ามานะครับ ผมก็จะใช้ แนวทางนี้ขึ้นมาด้วยนะ ก็จะเป็นการเก็งกำไรทั้ง โมเมนตัม แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่น สถานการณ์รัสเซียยูเครนอันนี้ ทำให้ราคาน้ำมัน แพงขึ้นไปอีก จากเงินเฟ้อยิ่งแล้วใหญ่เลยเงินเฟ้อหุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์เราก็จะเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มนั้นนะครับ พวกธนาคารสินเชื่อหรืออะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์จาก เงินเฟ้อนะ อะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะครับ เป็นเหตุการณ์สมมุติ ไม่ได้เชียร์ให้ไปซื้อหุ้นอะไรต่างๆก็ตามนะ เป็นการใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองในการวิเคราะห์ตลาดนะว่า ตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วหุ้นอะไรที่จะได้ประโยชน์ นะครับ ก็ จะไม่สนเงินปันผลเท่าไหร่นะ พูดง่ายๆก็คือ เทียบไม่ได้กับการเก็งกำไรจากราคานะ ก็ ซื้อมา ขายไป ซึ่งเราขายในจุดที่เรากำไรพอใจนะครับ ก็เราจะไม่เน้นปันผลนะ ถ้าเป็นไปได้เราก็จะขาย เก็งกำไรเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดประสงค์ของ การลงทุนที่จะเปลี่ยนเป็นแนวทางเก็งกำไรนะ จะจะไม่ใช่วิธีการ DCA แบบเดิมแล้วนะครับ อันนี้ผู้ติดตามก็จะได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลงของ ของอ่าผมบ้างนะครับ ก็ คนที่ติดตามนะครับ ก็จะเห็นว่าผมลงทุน DCA มา สักระยะหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสไตล์ใหม่นะครับ ให้ ผู้ติดตามได้ ดูนะครับ มีผมเนี่ยจะเป็นคนทดลองเอง ขาดทุนจริงๆนะครับ ไม่ได้ รายการบันเทิงนะฮะ และดูให้เป็นรายการบันเทิงก็ได้นะ ใครชอบก็สะใจก็คอมเมนต์ได้เลยว่าผมขาดทุนนะ แต่ว่าผมก็ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ที่จะขาดทุนอยู่แล้ว นะครับ ใครที่แบบไม่อยากลองเป็นสไตล์บ้าง อยากอะไรเงี้ย ก็นี่ดูผมเป็นตัวอย่างได้ ดูสักดูสักปีหนึ่งนะ ว่าผมจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะ ผมเองฮะ ดูเลยติดตามเลยฮะ กดติดตามได้ ใต้ช่องเลยนะฮะ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ ก็จะมีรายการอัปเดตหุ้น การบ้านทุกวันนะครับ ผมก็ว่าจะลง ช่วง เลิกงานนะ สักห้าโมง ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็จะลงไปใน YouTube ตัวเป็นตัว short แล้วกันนะ เป็นคลิปสั้น แล้วก็ จะขอเบอร์นะครับ เบอร์ตัวชื่อ หุ้นไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มี ใบอนุญาต จากกลตนะ เดี๋ยวเขาจะมา เล่นงานผมได้นะ หาว่าผมเชียร์ ซื้อหุ้นนู้นหุ้นนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะ ก็เป็นหุ้นที่เข้าสัญญาณการเก็งกำไรนะ ก็ข้อที่สามนะ ก็หุ้นที่เลือกมาทำการบ้านนะ ก็จะมี การร่วมสนุกกับผู้ติดตามก็คือการอัปเดตการบ้านนะครับ แต่ว่าจะไม่เผยชื่อหุ้นตรงๆนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แต่ก็คงจะไม่ยากหรอกนะ ก็จะบอกว่าหุ้นตัวนั้นทำกิจการอะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ชื่อ มี เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ อ่า ให้สนุกกันนะครับว่า หุ้นอะไรนะครับที่ผมทำการเข้าไปเก็งกำไรอยู่ณตอนนี้ ใครที่ รู้ก็อาจจะพิมพ์บอกเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วแต่ใครจะพูดกันเองบอกกันเอง แต่ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อหุ้นนะครับ ในคลิปหรือใน อ่า วิดีโอที่ผม ได้ทำเผยแพร่ให้กับ ทุกคนไปนะ เป็น Public นะครับ แต่ว่าหุ้นเนี่ยจะอยู่ในเซ็ตร้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งเซ็ตร้อยก็มีหนึ่งร้อยนะร้อยตัว ก็คงจะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ที่จะ ค้นคว้า ใฝ่หากันนะครับ ก็การเก็งกำไรเซ็ตร้อยเนี่ย ค่อนข้างมี ความเสถียรภาพนะ ผมเรียกถูกความไม่รู้นะ ก็คือ เป็นบริษัทชั้นนำเนาะ พวกกราฟพวกอะไรอย่างเงี้ย กราฟเทคนิคอลเนี่ย ก็จะค่อนข้าง ชัดเจนนะ ขาขึ้นก็เป็นขาขึ้น ขาลงก็คือขาลง จะไม่แบบ มีหุ้นปั่นที่แบบ ลากขึ้นไปเชือดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศถ้าส่วนใหญ่ ก็ผู้บริหารก็คงจะมีธรรมาภิบาล ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการ หาหาสัญญาณขาขึ้นด้วยอันนี้เหมาะแก่การเข้าไปเก็งกำไรนะ สัญญาณขาขึ้นก็คือ หุ้นขาลงเราจะไปเล่นทำไมเนาะราคาก็ถูกลงถูกลงเรื่อยๆ ถ้าเราติดดอยขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ แหมจะแย่นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ จะต้องขอจบ คลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์ติดตาม ช่องผมได้นะครับ นี่เลยนะครับ Easy Stock ที เอช ได้คลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ